แมปกงกลางอีกแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้พิเศษหน่อยก็คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ เรามาเล่นสมิงดำกันนะครับ ก็อาจจะแบบเล่นผิดพลาดนิดหน่อย หรือว่าอาจจะยังเล่นไม่ค่อยคล่องนะ เพราะว่าเป็นตาแรกของผมนะครับ มันก็มาพังสวรรค์คนนะครับ แต่ว่าไม่มีใครมาสวนนะ แต่ว่าเจอ Nipa นะครับ Nipa อยู่ตรงนี้นะครับ เพิ่งได้ทำการเปิดประตูไป ประตูเดียวเท่านั้น เพราะงั้นเราสามารถเปิดประตูได้ มากมายมหาศาลนะครับ ตานี้ โอเค วันนี้เราก็มากับเฟสของคามิโกะเลเวล3นะครับ บอกเลยว่าเฟสรัวๆหา คนกันแบบช่ำๆ แล้วก็เจอยูริ แล้วก็ Nipa อยู่ตรงนี้ อุ๊ย ก็คือแบบ ไม่รู้ว่าโกรธสมิงมาจากไหนมารุมตีกันตั้งแต่ต้นเกม เอาละฮะ ก็ตี Nipa ไปก่อน1ทีนะครับ เด็กดื้อคนนี้ต้องโดนสักทีเนาะ นี่นะครับ กด R ค้างเพื่อทำการแปลงร่าง แล้วก็จะมีให้เราเลือกนะครับ เราเลือกเป็นยูริอยู่ใจมาเนาะ ก็ Nipa ไปไหนเราไม่รู้นะฮะ มัวแต่แปลงร่างแล้วเจอแล้วหลบอยู่ใต้หลังคานะครับ ก็โดนไปก่อน1ที แล้วก็อีกทีหนึ่งแล้วก็ แปลงเป็นปิ๊งดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดักกันดีกว่า ว่า Nipa จะรู้หรือเปล่าว่าเราเป็นใครนะฮะ นี่นะฮะ เราจะไปแท่นกันเนี่ย แต่ Nipa ไม่มาแสดงว่า Nipa รู้นะครับว่าเรานั้นคือสมิงแปลงตัวมา Nipa เข้าตู้นะฮะ คิดว่าเนียนเหรอครับ ได้ยินเสียงแล้วจ้ะ ได้ยินเสียงแล้วจ้ะ ออกมาเถอะนะ เข้าตู้ FK มันไม่ดีนะ เดี๋ยว report เลยนะ เราอะ แต่ว่าเราอยู่ในร่างคนเราไม่สามารถ ปลุกได้ เราต้องออกจากร่าง แล้วก็มาตี ตู้ โอเค แปลงร่างนะครับ เดี๋ยวเรา ทำตัวเนียนๆดีกว่า ลองไปสวดดูนะครับว่า จะมีใครสนใจเราหรือเปล่า ไม่มีใครมาเลยนะ เดี๋ยวเรา ไปหาเขากันดีกว่านะครับ มีคนอยู่ตรงนั้นนะฮะ เห็นหัวลอยๆผ่านไปตะกี้นะฮะ กำลัง เปิดกล่องเลยนะฮะ หยิบน้ำไปนะครับ ธิดา หัวเขียวนะฮะ เดี๋ยวเราแปลงร่างกันดีกว่า ที่แปลงร่างเป็นธิดานะฮะ ไล่ธิดาดีกว่า นี่ธิดาเข้าโอ่ง เพิ่งโดน ไปนิดนึงเองคุณพี่ ไปทางเดียวกันเนี่ย ก็คือปิ๊งร่างหาธิดาแล้วเนี่ย บอกว่า เอ้ย อันนี้มันเข้าโอ่งนะฮะ ตีมันเลย ตีมันเลย เอ้ย ไม่โดนอะ เดี๋ยวเราแปลงร่างดีกว่านะครับเผื่อเขาเข้าโอ่งแล้วเขาเข้านะฮะ คือถ้าเราสามารถแปลงร่างเป็นคนเราสามารถ ที่จะมุดโอ่งตามได้นะครับแต่ว่า เราไม่มุดเรามาเนียนสวน แต่ไม่มีใครมา เสียใจง่ายเลยครับแล้วปิ๊งคือมาเปิดกล่องทูบ ได้ตะปู เรา Nipa ตัวจริงนะเรามาเปิดกล่องช่วยคุณ เราไม่ใช่สมิง คุณไม่เชื่อเราเหรอ คุณไม่เชื่อเนี่ย เขารู้เยอะมากอาจจะตีคอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ น้ำร่วงอะไรที่เราเจอ after shock นี่ถ้าเราสามารถกด E เพื่อสาบไอเทมใดๆได้เมื่อมีคนมาหยิบเขาจะ ถูก ฝั่งตัวเองมองเป็นสมิงนะครับซึ่งเขาก็จะได้รับเวลาเขาถูกโจมตีจากฝั่งตัวเองเขาก็จะได้ damage จากไอเทมนั้นๆด้วยนะครับ ก็ ระวังกันให้ดีๆนะ เอ้ยไม่โดนแขนสั้นจัดจ้ะ แขนสั้นจัดจ้ะ จบชาติไปก่อนหนึ่งฉี่แล้วก็ ไปหาคน มีใครปาน้ำมนต์มาไหม ไม่มีคนถูกสาปนะครับ เวลามีคนถูกสาปเราอย่ามาสาปไอเทมอย่างนี้นะครับไม่งั้น อีกฝั่งจะถูกถอนคำสาปไปเลย นี่เรามาสาปใส่น้ำดีกว่านะฮะ แปลงร่างเป็น Nipa โชว์ใส่ที่ดาบเลยอุ๊ยมี สายสิญจน์แล้วสามารถเปิดโล่ได้นะครับ สวัสดีครับน้องหัวเขียว บอกเลยว่าเวลาเราพุ่งออกมาสมิงจะเช็ดเลือดไวมากไม่แน่ใจว่าบั๊กหรือเปล่า รอไล่ที่นอนครับ เฮ้ย ที่ได้หยิบนะฮะ เราปล่อยเขาไปดีกว่า เราไปไล่คนอื่น พิธีสวดเสร็จแล้วหนึ่งแท่นไวมาก ไวมากๆ เราเจอปิ๊งไงโดดไหมโดดไหมแปลงร่างนะ มาดิแปลงร่างเป็นตะปู รูปร่างคล้ายชีโตส ชีโตส ขึ้นปิ๊งขึ้นบ้านนะฮะ แต่ว่าโดดไม่ได้แล้วไงโดดไม่ได้แล้ว โดดไม่ได้แล้วไปไหน นี่บาลมนเก่ง เหมือนเขาจะรู้แล้วว่าสมิงคนนั้นเป็นตัวปลอมเนี่ย แปลงร่างเป็นยูริยูใจ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวโดนสมิงตี เฮ้ย ปิดประตูนะฮะเช็ดเลือดนาน แปลงร่างแล้วก็ เปิดประตูมาเนียนสวด น้ำเมงนะ <laughs> นิพาสวัสดี เราคือตัวจริงเธอคือตัวจริงหรือเปล่าเธอเป็นตัวปลอมไหม ไม่เราเป็นตัวปลอมนะครับ นี่แปลงร่างเป็นไม้หวายบ้างอุ๊ยถ่ายรูปไม่โดนถ้าเราโดนถ่ายยูริถ่ายรูปเราก็สามารถออกจากการเป็นไอเทมได้เหมือนกันนะเหมือนกันระวังเอาไว้ด้วยนะครับ ผมตีคนไปเรื่อยเลยแหละ ไม่มีใครตายสักที โอเคแปลงร่างเป็นนิพาแล้วก็ไปเนียนสวดดีกว่านะ มีใครอยู่ไหมอ่ะ มีนิพาไงแล้วมันจะเนียนได้ไงอ่ะ มันจะเนียนได้ยังไง มีนิพาอยู่ตรงเนี้ย นี่ นิพาก็คือ2พิธีก็คือจะต่อยละ ลดต้านทานผี 50% ก็จะเอาละ สวัสดีครับ ขอเขกหัวหน่อยนะ โอเคเราเฟสหาเลยแล้วกันนะอุตส่าห์มาไม่ค่อยได้ใช้ อะ ใครทำอะไรแตก มีคนทำอะไรแตกไม่รู้ตรงเนี้ย สายสิญจน์มันลอยได้อะ มันคืออะไรอะทุกคนสายสิญจน์ลอยได้ สิ่งมหัศจรรย์บนโลกใบนี้ สิ่งมหัศจรรย์ในนิวรณ์เดี๋ยวตั้งคำถามได้โปรด นี่นะครับยูริสาบไม้ฮะ ทำหน้าน่ากลัวมากเลย มาเนียนสวด เขาเห็นหรือเปล่าว่าเราแปลงร่างฮัลโหลแล้วใครจะเข้ามา ไม่มีจริงอ่ะ เดี๋ยวเรา เขาต้อง เซตตะปูในแท่นใหม่นะครับ แสดงว่ามีคนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราไปหาเขากันดีกว่านะครับ เฮ้ย หายไปใส่แล้วไอ้สัญญา เจอตัวแล้วมาเจอตัวเองได้ไง สองคิดช่ำๆตาย แล้วอีกสองนะครับ แปลงร่างเป็นยันดีกว่า อาจจะมีคนสวดอยู่ตรงนี้นะครับ มีจริงด้วยอาจจะมองหลังมา เพราะว่าเราออกจากมุมปุ๊บเราเห็นปั๊บเลยไง แต่ตะกี้ไม่เห็นจริงอ่ะ แล้วเรากด execute แล้วมานั่งย่ออะไรเนี่ย เขาน่าจะมาชุบหรือเปล่านะฮะแต่ว่า เหมือนจะไม่มีใครมานะครับนี่ ไม่มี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 จริงๆมี แล้วบทแม่ไก่นั่งกกไข่ใช่ไหม โอเคนะเขาน่าจะไปชุบ พี่แป้งนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูกัน อันนี้ไงชุบตรงนี้ซะด้วยนะคิดว่า ไม่เห็นเหรอเห็นนะ แล้วเหมือนเขาจะมองหลังมาด้วยนะเนี่ย ฮะโดนสาป โดนสาปแปะยันสมิงที่ไหนแปะยันได้ทะลุมาได้เฉยเลย โอ่งแดงต้นเกมที่ใช้ไปใช้ได้หรอนะครับ เอ้ยตีไม่โดนนะยังไงอ่ะ ตีไม่โดนนะแขนสั้นจังเลยอ่ะใช้ไปแล้วไง เสียดายแปลงร่างไม่ทันเลยฮะ นี่แปลงร่างเป็นน้ำมนต์ เหมือนเขาจะเห็นนะครับว่ามี น้ำมนต์กำลังวิ่งไปหาเขา นี่ ก็คือแบบ เขาโดนสาปก็คือแบบรู้มันเลยนะว่า อยู่ตรงไหนอะไรยังไงอ่ะ ถ้าเราแอบเขาจะเห็นไหม แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเราสามารถ ใช้ curse ในการ phase ได้นะครับเขาก็จะไม่รู้ว่า ไม่มี item อะไรไปหาเขาแต่ว่าจริงๆกระโดดทำไม กระโดดข้ามหัวธิดาเฉยเลย เฮ้ยรอด้วยเราจะมุดโอ่ง เราอยากมุดเราอยากมุดโยริขอมุดนะ ธิดาเลี้ยวขวานะครับขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านไปก่อน ใช่ไหมอยู่แถวนี้ใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไรกับพันสายสิญจน์ตรงนี้ชอบพันจังเลยน่ะ เธอใช่ไหมที่เป็นคน invisible ตอนนี้เหมือนสายสิญจน์ลอยได้ คอนเทนต์จัด คอนเทนต์จัด ไม่รอแล้วพี่ ของับหัวหน่อย อุ้ยอร่อย